Mee เที่ยวถ่ายรูปสวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาแข่งตกกุ้งที่อำเภอแม่สายนะครับ เราก็ แวะมากราบไหว้สักการะขอพรพระธาตุดอยเวา ที่หน้าด่านอำเภอแม่สายนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับวันนี้นะครับผม Mee เที่ยวถ่ายรูปสวัสดีครับผมวันนี้นะครับเรามาถึงที่บ่อสามเซียนแล้วนะครับวันนี้เป็นการแข่งแมตช์ใหญ่นะครับ 30,000 บาทนะครับเราเดินทางมาจากเชียงรายมาอำเภอแม่สายครับ60 โลนะครับเพื่อมาแข่งวันนี้นะครับผมเดี๋ยวก่อนเราจะแข่งนะครับเราไปฟังกติกาของที่บ่อสามเซียนนะครับว่าวันนี้มีกติกาอะไรมั่งนะครับเพราะว่ากติกาของวันนี้จะไม่เหมือนที่อื่นนะครับรวมทั้งเงินรางวัลที่เยอะกว่าที่อื่นด้วยครับเราไปดูกันนะครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
Mee เที่ยวถ่ายรูปนะครับเราอยู่กับเจ้าของบ่อสามเซียนนะครับชื่ออะไรนะครับผม
น้องยงครับผม
น้องยงจะมาบอกถึงกติกาในการแข่งวันนี้พร้อมกับเงินรางวัลนะครับต้องบอกว่าวันนี้นะครับกติกาไม่เหมือนที่อื่นเลยนะครับแล้วก็เงินรางวัลก็เยอะกว่าที่อื่นด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกติกากันนะครับผมเชิญเลยครับ
ใช่ครับ
คือ1 ทุ่มถึง2 ทุ่มพัก1 ชั่วโมง
ใช่ครับ
แล้วก็3 ทุ่มถึง4 ทุ่มแข่งอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับพี่อีกรอบหนึ่งครับพี่
แต่ว่าเห็นว่าวันนี้เงินรางวัลเยอะกว่าเพื่อนเลย
ใช่ครับ
ก็คือ 30,000 บาท
ครับที่หนึ่ง30,000 บาทเลยครับพี่เพราะว่าเงินรางวัลผมรวมทั้งหมดเป็น82,000 บาท
โอ้โหเยอะ
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นแมตช์ใหญ่ของเชียงรายเลยนะครับแต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ากติกาเราจะไม่เหมือนใครเท่าไหร่
ใช่ครับกติกา
วันนี้ มีกติกาอะไรมั่งครับ
ผมก็มีเพียง3 ข้อเท่านั้นครับพี่
ครับผม
ขอเดียวนะครับเกี่ยวได้ทุกส่วนเลยครับแล้วก็ตัดสายไปชั่งเอง แล้วก็มีง่ายๆอีกอย่างก็คือใช้หัวใจไก่ทางร้านเท่านั้นนะครับ
คือใช้เหยื่อที่อื่นไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ครับ
ต้องเหยื่อที่บ่ออย่างเดียว
ทางร้านบอกครับ
บ่อเตรียมให้อย่างเดียวนะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดกุ้งตกอ่ะ สมมติว่าตกหน้านี้เอาไปชั่งได้ไหม
กุ้งตก ได้ครับแต่ให้เรียกกรรมการมาครับให้
อ๋อ
กรรมการหรือให้น้องๆ ที่บอกครับให้เอาจับกุ้งไปให้กรรมการชั่งได้อย่างเงี้ยครับผม
อ๋อโอเคถือว่าเป็นการอารมณ์อร่วยที่ดีนะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังในเรื่องของเงินรางวัลนะครับผมแล้วก็รางวัลในการแข่งทั้งรอบที่1และรอบที่2นะครับรู้สึกว่ารอบแรกเนี้ย
ครับ
จะเป็นเหมือนกับรอบซ้อมมือใช่ไหมรางวัลก็จะรางวัลก็คือแบบสลับการซ้อมมือก่อน
ใช่ครับ สลับกันซ้อมมือกันไปกับพี่คือ
ใช่ก็มีรางวัลที่1ที่
ที่หนึ่งที่สอง
2ครับผมแล้วก็ไซส์รองก็ที่ขันรองที่1ที่ 2 สรุปช่วงแรกมีแค่4รางวัลเท่านั้นเอง
เราจะมีขัน ที่หนึ่งที่สองเหมือนกันครับ สี่รางวัลครับพี่
ส่วนช่วงท้ายเนี่ยจัดเต็มเลย
จัดเต็มจัดใหญ่พี่
คือ มีทั้งกุ้งใหญ่กุ้งเล็กแล้วก็1 2 3 แล้วก็ขันรองด้วย
ใช่ครับพี่ ใช่ครับมีขันรองมาอีกครับพี่
สำหรับช่วงแรกเนี่ย มี4รางวัลนะรางวัลเท่าไหร่นะรางวัลแรก 8,000
รางวัลแรกที่หนึ่ง8,000พี่แล้วที่สองอีก4,000ที่ขันรองอยู่ครึ่งแรกก็ที่หนึ่ง3,500
ที่รางวัลที่ 2 อ๋อขันรองที่1 3,500แล้วก็ขันรองที่ 2
ครับ ขันรองที่สองก็เป็น1,500 บาท
1,500 1,500 บาทสรุปว่ามี4รางวัลนะครับผม
ครับ สี่รางวัลครับ
3 ทุ่มแมตช์จัดใหญ่ก็คือ1 2 3 รางวัลที่1นี่30,000เลย
หนึ่งสองสาม 30,000 บาทเลยครับพี่
30,000 บาทแล้วรางวัลที่ 2อ่ะ
จะที่สอง10,000 บาท
10,000 บาทแล้วรางวัลที่ 3 6,000 บาท
จะที่สาม6,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลครับพี่
พร้อมถ้วยรางวัลด้วยแล้วก็ขันรองครับผม
ใช่ครับ ขันรองที่หนึ่งก็3,500 บาท
3,500 บาทแล้วก็ที่ 2
ครับ ที่2,500 บาทเช่นกันกุ้งใหญ่3,000
1,500 บาท
บาทแล้วก็กุ้งเล็กก็3,000
กุ้งเล็ก
บาทครับ
โอ้โหแสดงว่าสำหรับคนที่มาตกวันนี้นะครับตอนแรกนะครับเรานี่คือตกแบบวอร์มไปก่อน
วอร์มครับ
ไม่ต้องตื่นเต้นมาก
ครึ่งแรกวอร์มไปก่อนครับ
แต่ครึ่งหลังนี่คือเงินรางวัลเยอะมากแล้วก็รางวัลก็เยอะตามนะครับผมต้องบอกว่าสุดๆเลยนะครึ่งหลังเลยคือแล้วลองปี้กันหน้าดูวันนี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่ครึ่งหนึ่งวันนี้สนุกแน่นอนครับผม
ครับผม ครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมในการแข่งที่บ่อสามเซียนวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครัับมา
ครับ ครับ ขอบคุณมากคร บ
แกงแอบแซบกำลังจะจับสลาก
มาเลยครับ
99
อันนี้จับล็อกแรกนะครับผมว่าอยู่ล็อกไหน5นะครับ
ก็เป็น
ล็อก2นะครับ22 5กับ22คนที่2นะครับ
พี่อิวเจ้า
อ้าวขอให้โชคดี
โชคดีค่ะ
ล็อกหมายเลขอะไร
2 ตา
อ๋อ
สวยค่ะครึ่งหลังค่ะครึ่งหลัง2อยู่ไหนเนี่ยโอ้หัวเลย10
ได้ลึกเลย
โอ้สวยครับสวย
อุ้ย10อยู่นี่ขอบคุณค่ะ
เจ๊ยิ้มคนสวยนะครับน้องยิ้มคนสวยนะครับ
คนสวยค่ะ 7 17 3 อุ้ย
3 ล็อกแรกได้หมายเลขอะไร
7
17แล้วกลับหมายเลข
2เจ้า
โอ้ห่างกันเป็นเจิดเลย
อยู่คนละมุมค่ะคนละมุม
มา
ไหวทั่วครับไหวทั่ว น้องแม็กซ์สวัสดีครับผมพี่น้องแม็กซ์ครับ วันนี้มาครั้งแรกเป็นไงครับ
ก็ตื่นเต้นดีครับพี่
ตื่นเต้นใช่ไหมครับคิดว่าวันนี้จะติดไหมครับรางวัล
ต้องมีแล้วครับ
ต้องมีนะพี่เนาะเนี่ยเจอกันครับขอบคุณมากครับ พี่พลสวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับพี่
ครับผม
พี่มาวันนี้เป็นครั้งที่สองเป็นไงบ้างครับพี่
สองก็วันนี้จะมาเอารางวัลครับ
เอาติดหนึ่งไหมพี่วันนี้
วันนี้ก็สักหนึ่งในสามโอเคอยู่นะ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่วันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ไป90แล้วกัน
มั่นใจมากนะพี่
ไม่ใช่90ไม่ได้
โอ้ยเถียงไม่ออกอีกแล้ว
ไม่ออกอีกแล้ว
โอเคขอบคุณมากครับ วันนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้กับ
ร้อยเลย
100ใช่ไหมพี่ติดอีกแล้วที่หนึ่งอีกแล้วแน่นอน
เตรียมเลย
เมื่อคืนที่เขาได้แชมป์ที่หนึ่งมาแล้ว
เมื่อคืนที่แชมป์ที่หนึ่งแล้ว รอบนี้ก็คงมาเอาสามเซียนใช่ไหมครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ ได้ครับขอบคุณมากครับพี่ครับ สวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ วันนี้รู้สึกยังไงครับ
ก็ดีใจที่ได้มากลับมาถิ่นเก่า
นี่ถิ่นเก่าซะด้วย
ได้มาเที่ยวหลายปีแล้ว
เพื่อถิ่นเก่าครับ
ครับ
ตอนนี้กะว่าจะมาเอารางวัลชัวร์ไหมครับ
ก็50-50
50-50โอเคครับ วันนี้มากันกี่คนครับพี่
มาสี่คนครับ
สี่คนนะครับ
ตามมาอีกสอง
ได้ครับ ขอให้ติดรางวัลครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยพี่
นะครับ
ครับพี่วันนี้มากี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่เอ็ม
100%ครับที่หนึ่ง
100%ที่หนึ่งหวังที่หนึ่งอีกแล้ว
หวานเจี๊ยบครับ
วันนี้รอบนี้คงจัดเต็มนะพี่
เต็มครับผม
วันนี้มากี่คนครับ
มา6-7 คนครับ
6-7 คนมาทีมงานใหญ่ โอ้สามคันรถด้วย พกคันมาเท่าไหร่ครับพี่เห็นบอกว่าพกมา10คัน
ใช่ครับ
ใช้กี่คันนะพี่
คันเดียวครับผมเหลือเมื่อวานครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับพี่ครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับตามครับได้ข่าวว่าเมื่อคืนเก็บรางวัลไปอีกแล้ว
วันนี้ก็เหมือนกันที่หนึ่งแน่นอน
ที่หนึ่งกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่วันนี้
โอ้ยเกินร้อยครับเกินร้อย
นี่ครับบอกมงคลนี่มาจากเชียงใหม่เลยนะครับโอ้โหพี่ครับพี่รู้สึกมั่นใจยังไงวันนี้
เกินร้อยแน่นอน
เกินร้อยแน่นอนใช่ไหมครับพี่ตัวนี้ทีมงานใหญ่ใช่ครับเนี่ยมาไกลด้วยเชียงใหม่
ค่ะฝากบอกด้วยค่ะคนเศรษฐีแม่ริมเชียงใหม่
ได้ ได้ครับ
เร็วๆนี้นะคะ 26เนี่ยค่ะ
ครับอย่าลืมมาช่วยกันอุดหนุนนะครับผมขอบคุณมากครับครับขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับวันนี้มากันกี่คนครับ
มาสองคนสามคนตุนน้องปลัดจ้ะ
มากันสามคนวันนี้มีมาความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้
ก็อยากได้เต็มร้อยนะจ๊ะ
วันนี้เงินรางวัลใหญ่นะครับ
ค่ะสู้
สู้นะครับสู้เต็มที่ได้ครับ
จบไปของเขานะ
ครับขอครับขอเฮงๆครับผมเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กับกลุ่มสามแซ่บและบ่อ AJ กันนะครับผม ครับสวัสดีครับกลุ่มสามแซ่บและกลุ่มเอเจครับผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับพี่เป็นไงครับแอบแซบใช่ไหมครับโอ้ยแอบแซบวันนี้มีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่
99.99
99.99
200ไปเลยค่ะ
200เกินร้อยแน่นอนใช่ไหมครับวันนี้
เกินร้อยค่ะบอยเอเจ
โอ้เอเจสวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีขอสัมภาษณ์นะครับวันนี้มีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับผม
มั่นใจเต็มร้อย
เต็มร้อยไหมครับ ดูอุปกรณ์กล้องกันครับจัดเต็มแน่นแน่น
พูดดีนะเด็ก
วันนี้ลงกี่สายครับสายเดียวนะครับ มีความมั่นใจเต็มร้อยเกินร้อยแน่นอนครับนี่ โอเคครับวันนี้ขอให้เฮงๆนะครับผมยังไงขอให้ได้ที่หนึ่งกลับบ้านครับขอบคุณมากครับ นี่ผมมาสัมภาษณ์ทีมงานสาวๆของผมก่อนนะครับผมเรามาตามดูกันครับ คนแรกครับพี่เต้ยครับพี่เต้ยรู้สึกยังไงครับครั้งนี้ครั้งใหญ่
มากเลยค่ะเพราะว่าเป็นครั้งใหญ่ของที่บ่อครั้งแรกเลย
ใช่คุณนวลว่าไงครับ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นใช่ไหมครับวันนี้รู้สึก
เหนื่อยด้วยค่ะ
เหนื่อยด้วย
ทำตัวไม่ถูกทำตัวไม่ถูกเลย
ครั้งแรกครั้งแรก โอเค
ค่ะแมตช์ใหญ่
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กรรมการของเรานะครับโดยกรรมการเรามาจากบ่อเอนจอยเชียงรายครับผม พี่บาสสวัสดีครับพี่ขอสัมภาษณ์นิดนึงครับพี่ วันนี้มาเป็นกรรมการสามเซียนเป็นไงบ้างพี่ความรู้สึก
อ๋อ ก็มาช่วยๆกันครับ สนุกดีครับ
อ๋อวันนี้มีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่เพราะว่าจะคุมงานได้ขนาดไหน
อ๋อได้อยู่แล้วครับเป็นเรื่องปกติครับ
entertain ได้อยู่แล้วนะพี่สำหรับพี่บาสเมายังครับพี่ตอนนี้
ยังครับ
ยังเนาะ
กติกาอาจจะเยอะกว่าปกติใช่ไหม
ใช่ครับค่อนข้างจะเคร่งนะครับเพราะว่ามันเป็นแมตช์ที่เงินรางวัลสูง
ได้ครับ ตอนนี้พี่บาสก็คงน่าจะเครียดนิดนึงครับตอนนี้ก็เริ่มหน้าแดงๆไปแล้วพี่ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับพี่ครับ
ตอนนี้นะครับทางบ่อก็ได้ปล่อยกุ้งแล้วนะครับ ทั้งหมด 15 กิโลนะครับ3ตะกร้านะครับผม แล้วก็ ตอนนี้ก็เหลืออีก 10 นาทีนะครับ จะเริ่มการแข่งขันนะครับ นักกีฬาทั้งหมดก็ทำการชั่งทุ่นชั่งเบ็ดเรียบร้อยนะครับ ผมเตรียมเหยื่อเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็จะมีการตรวจเหยื่อเหมือนกัน แล้วก็ค่อนข้างที่จะ วันนี้มันแมตช์ใหญ่ ก็เลยค่อนข้างที่จะเครียดในเรื่องของกติกาหน่อยครับ ค่อนข้างที่จะกติกาค่อนข้างที่จะเข้มนะครับ วันนี้นะครับ ก็คือถ้ากุ้งตกเนี่ย ไม่ชั่งไม่ได้เลยนะครับ ต้องตกใกล้ๆกับตาชั่งเท่านั้นครับ ถึงจะให้กรรมการหยิบชั่งให้นะครับผม และที่สำคัญนะครับ เราเอากุ้งมานะครับ แล้วเราเอากุ้งไปจุ่มน้ำก่อนชั่ง <laughs> ถ้าจุ่มปุ๊บแล้วกุ้งหลุดนะ ถือว่าโมฆะเลยนะครับ ชั่งไม่ได้เลยนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าวันนี้เข้มจริงๆครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ การแข่งขันวันนี้นะครับไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
7 6 5 4 3 2 1เริ่มการแข่งขันครับ
ตอนนี้การแข่งขันช่วงแรกก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับผมสำหรับช่วงแรกนะครับกุ้งไซส์หลักคือหมายเลข6นะครับแล้วก็ไซส์รองหมายเลข1นะครับช่วงแรกนี้จะมีแค่2รางวัลนะครับก็คือ ไซส์หลักนะครับหมายเลข6 2รางวัลนะครับแล้วก็ไซส์รองหมายเลข1 2รางวัลนะครับผม
2 1หมดเวลาการแข่งขันครับไม่มีกุ้งนอนนั่งนะครับไม่มีครับ ไม่มีเลยนะครับสรุปนะครับที่หนึ่งนะครับหมายเลข11ครับ ที่สองหมายเลข20นะครับ ที่หนึ่งเชิญนะครับที่หนึ่งหมายเลข3ครับที่สองหมายเลข4ข้างๆกันเลยนะ2 1เริ่มการแข่งขันช่วงสุดท้ายครับ หัว30,000นะครับหัว30,000นะครับรุ่นนี้นะครับ ชั่วโมงนี้นะครับหัว30,000 บาทนะครับ
ตอนนี้นะครับการแข่งขันนะครับช่วงที่2นะครับเงินรางวัล 30,000 นะครับ ก็คือมีรางวัลที่1นะครับไซส์หลักนะครับ3รางวัลแล้วก็ไซส์รอง2รางวัลนะครับแล้วก็มีกุ้งใหญ่กุ้งเล็กด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าช่วงนี้จะเดือดขนาดไหนนะครับเงินรางวัลถึง 30,000 นะครับเราไปดูกันครับ
แข่งขันครับ ยกทางเลยนะครับอ้าวเรามาดูสี่ตัวสุดท้ายครับ สี่ตัวสุดท้ายนะครับ หมายเลข17ครับเดี๋ยวก่อนนะอย่าพึ่งนะใจเย็นๆนะ 7 2ครับยังไม่ได้ครับ อาจารย์อาร์ตว่าไงอาจารย์นะ อาจารย์อาร์ตครับเดี๋ยวนะครับ1 2 3วางครับ 7 2ครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะนับให้วางนะ เดี๋ยวเนี่ยอธิบายให้เข้าใจก่อนนะ เอานับ1 2 3วางครับ 6 ยังไม่ได้นะ ตัวสุดท้ายนะนี่นะนี่ผมให้ดูหลักฐานนะนี่มันพร้อมแบริ่งเลยนะมันพร้อมแบริ่งนะอันนี้นะผมไม่ได้นะ นับ1 2วางครับ
อ่ะนะคะ วันนี้แอบแซบเราได้รางวัลอะไรบ้างคะ
อ๋อได้กุ้งเล็กหนึ่งตัวครับ
กุ้งเล็กหนึ่งค่ะ
หนึ่งครับ
ช็อตเด็ด
3,000 บาทครับ
3,000ค่ะช็อตเด็ดค่ะ
ช็อตเด็ดช็อตเด็ดอยู่ฝั่งนู้นครับ
ช็อตเด็ดค่ะ พี่ยิ้มคนสวย พี่ยิ้มคนสวยเตะกระจายได้ที่หนึ่งนะคะ30,000
สอบถามหน่อยรู้สึกเป็นไงบ้าง
เราทำหน่อยรู้สึกไงคะ ตอนนี้จะเป็นลมค่ะ
เป็นลมแล้วค่ะเนี่ย
ยาดมค่ะพกยาดมมาพร้อมเลยค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้นะครับมาแข่งที่บ่อสามเซียนครับสนุกมากๆนะครับผม คนชนะที่หนึ่งนี่คือแบบ นาทีสุดท้ายจริงๆครับได้กุ้งนะครับผมแล้วก็เป็นคนในก็คือเป็นน้องยิ้มคนสวยนะครับผมในกลุ่มแอบแซบบ่อกุ้งนะครับผมได้ที่หนึ่งนะครับ30,000รางวัลใหญ่ของเชียงรายเลยนะครับต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับดวงมากับดวงจริงๆนะครับวันนี้นะครับสุดยอดเลยครับผมเดี๋ยวเราไปดูตอนรับรางวัลนะครับ ตอนนี้นะครับก็มอบรางวัลกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมต้องบอกว่าแมตช์30,000ที่มันตื่นเต้นและเร้าใจจริงๆนะครับผมเพราะว่าส่วนมากนะครับในเชียงรายก็จะมีแค่แมตช์10,000เดียวนะครับผมแต่รอบนี้แมตช์30,000นะครับและที่สำคัญนะครับ น้องยิ้มนะครับผมก็คือน้องยิ้มสวยๆของเรานะครับก็ยังได้รางวัลที่1นะครับ30,000ด้วยนะครับและได้ในนาทีสุดท้ายด้วยนะครับต้องบอกว่าโอ้โห สุดยอดจริงนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสนุกมากเลยครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมนะครับมีเที่ยวถ่ายรูปนะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคราวหน้านะครับว่าเราจะไปแข่งที่ไหนหรือว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบาย